งานก็หลายฟ้าวก็ฟ้าว
โอ้ย
ข้าจะเล่นโทรศัพท์รู้จักเบิงทาง
Sorry อีหลี sorry อะไรเขากำลังที่ไปเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ยทำความดีเนี่ย เลยฟ้าวขอโทษอีหลี
ที่หลังก็รู้จักเบิงในเด้อทางน่ะ ว่าแต่คอนเทนต์ที่เธอสิเฮ็ดนี่ มันคือคอนเทนต์อิหยังวะ
มันก็คือคอนเทนต์การทำความดีของเขาเนี่ย ถ้าเขาทำความดีแม่นบ่เขาจะได้คะแนนเพิ่ม แต่ถ้าเขาชวนหมู่อ่ะหรือเพิ่มหมู่อ่ะมาทำกับเขาสี่คนอ่ะ เขาจะได้เลเวลเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นเลยเด้ตัวสนใจบ่
สนใจสนใจว่าแต่นมันนั่นมีจุดประสงค์เพื่ออิหยัง
มามาที่บอกให้ฟังว่ามีอย่างแน่ ไป ลุย
กิจกรรมเติมคนดีครั้งยิ่งใหญ่ หนึ่งล้านคนให้สังคม รดจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระชนมายุครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา สอง เพื่อปลุกพลังความดีที่อยู่ในตัวแต่ละบุคคล เพื่อนำมาสู่การปฏิบัติที่เห็นเป็นรูปธรรม สาม เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นต้นแบบในการบันทึกความดี มีจิตอาสา มีความเสียสละ และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และ สี่ เพื่อให้สังคมไทยน่าอยู่มากยิ่งขึ้น และมีจิตสาธารณะต่อสังคมนั่นเองครับ วิธีการลงทะเบียนกิจกรรมนี้มีทั้งหมด สาม ขั้นตอนมีดังนี้ครับ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ good event dot t d c dot m i dot t h หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยครับ สอง เข้าสู่ระบบโดย Username ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน และ Password ใส่ด้วยวันเดือนปีเกิด เช่น ศูนย์หนึ่ง สแลช ศูนย์สอง สแลช สองห้าหกเจ็ด และ สาม กดปุ่ม Sign in เพื่อเข้าสู่ระบบครับ ในตอนนี้ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เริ่มทำกิจกรรมตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาจนถึงปัจจุบัน ห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามีจำนวนผู้ติดตามอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบสอง คน
Wow.
จำนวนกิจกรรมที่เราทำไปมีทั้งหมด สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสอง กิจกรรม
Wow.
ในตอนนี้มีผู้ที่ได้เลเวลหนึ่งจำนวน เจ็ดสิบเก้า คนเลยทีเดียว การอัพเลเวล การอัพเลเวลมีขั้นตอนหลักๆอยู่ สาม ขั้นตอนก็คือ นักศึกษาวิชาทหารทุกนายต้องทำความดีให้ครบ สาม วิชาย่อย คือ หนึ่ง ทำความดีให้ครอบครัวหรือผู้ปกครอง สอง ทำความดีให้สถานศึกษา และ สาม ทำความดีให้สังคมครับ เมื่อทำความดีแล้ว ให้บันทึกลงในระบบสั้นๆ ประมาณ หนึ่งถึงสอง บรรทัด พร้อมรูปถ่าย หนึ่งถึงสอง รูป เห็นรูปทำความดีของตนเอง และจะต้องทำความดีเพื่อให้ผ่านทั้ง สาม วิชาย่อย โดยแต่ละวิชาย่อยจะต้องทำประมาณ หนึ่งถึงสิบ กิจกรรม เมื่อผ่านครบทั้ง สาม วิชาย่อยแล้ว จะถือว่าผ่านวิชาทำความดี ระบบจะบอกว่าขึ้นสู่เลเวลหนึ่งแล้ว แค่นี้ทุกคนก็สามารถทำความดีได้ด้วยตัวเองแล้ว ท่านใดที่สนใจที่จะทำความดี ผ่านทางช่องทางเว็บไซต์นี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมเติมคนดีครั้งยิ่งใหญ่ หนึ่งล้านคนให้สังคม รอดอจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถทำได้กระผมขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมทำความดีด้วยกัน เพื่อเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อปลุกพลังความดีที่อยู่ในตัวแต่ละบุคคล เพื่อนำมาสู่การปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรม อย่าลืมมาทำความดีด้วยกันเยอะๆนะครับ Goodbye.